สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกแปด ของชาวราศีมีนนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับไพ่ประจำตัวของชาวราศีมีนในช่วงเดือนกันยานี้คุณได้ไพ่แปดไม้เท้านะคะไพ่แปดไม้เท้านะคะ หมายถึงว่าชาวราศีมีนเดือนนี้คุณจะมีเรื่องยุ่งๆให้ทำนะคะ แทบจะตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะคะ บางทีก็อาจจะมาจากงาน บางทีก็อาจจะมาจากเรื่องของภาระส่วนตัวนะคะ แล้วก็อาจจะบางทีมันจะจะมาพร้อมๆกันหลายทิศหลายทางนะคะ จนบางทีคุณจัดตารางเวลาตัวเองไม่ค่อยถูกนะคะ บางคนเนี่ยจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยๆนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เวลาที่คุณจะได้ว่างมาสะสางงานเนี่ยลดน้อยถอยลงไปอีกนะคะ บางคนจะมีเกณฑ์เรื่องของการโยกย้ายย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายงานได้ด้วยเหมือนกันนะ นะคะ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารทางไกลนะคะ ถ้าคุณรอคอยการ การได้รับคำตอบนะคะ รอคอยคำตอบรอคอยจดหมายรอคอยพัสดุรอคอยอะไรใดๆก็ทางก็ตามทีจากทางไกลเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บรวดเร็วคุณไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องของการงานนะคะ คุณได้ไพ่ Strength นะคะ การงานนะคะ ชาวราศีมีนถึงแม้ว่าอาจจะมีงานยากๆ งานยุ่งๆ เข้ามาให้คุณจัดการ เข้ามาให้คุณสะสางนะคะ คนอื่นเขาได้แต่งานสบายๆทั้งนั้นเลยนะคะ งานยากมันโยนให้มีนหมดนะคะ แต่เดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณเหมือนจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะได้ฉายแสงนะคะ คุณจะได้แสดงฝีมือต่างๆเนี่ยนะคะ ออกไปให้โลกรู้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากับลูกน้องบริวารบางคน ดูเหมือนว่าอิทธิฤทธิ์ของคุณเดือนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณจะจัดการลูกน้องคนนี้ได้อยู่หมัดนะคะ บริวารนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลูกค้า หรืออาจจะเป็นใครก็ตามทีที่เคยอาจจะสร้างปัญหาให้ให้ในเรื่องของการงานนะ เดือนนี้คุณจะจัดการกับปัญหาตรงนี้ได้แบบสนิทราบคาบมากๆนะคะ ถึงจะเหนื่อยนะเดือนนี้แต่ดูเหมือนว่าผลงานของคุณน่ะจะค่อนข้างโดดเด่นฉายแสงนะคะ บางคนจะมีโอกาสเรื่องของการได้ offer งานใหม่ตำแหน่งใหม่เนาะ หรือว่าเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรบางอย่าง เพราะว่าคุณเป็นคนเดียวที่จัดการงานตรงนี้ได้ด้วยนะคะอ่ะช่วงจังหวะเวลาของการได้ฉายแสงมาแล้วนะคะ ก็ให้เต็มที่ก็แล้วกันนะคะ บางคนอาจได้บริวารใหม่ลูกน้องใหม่นะคะ ถามว่าเด็กมันเก่งไหมก็เก่งอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นเก่งแบบเก่งดื้อๆนิดนึงนะคะ คุณอาจจะต้อง เรียกว่าอาจจะต้องมีกลยุทธ์ในการใช้งานเขาหน่อยนะคะอ่าไม่ใช่เก่งธรรมดานะ คนนี้คนเป็นคนเก่งที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองนะคะ แต่ว่าเขาจะยอมให้กับคนที่เก่งกว่าเขาเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะปราบลูกน้องคนนี้ให้อยู่หมัดได้เนี่ย คุณก็ต้องสำแดงความเก่งออกมาให้เขาเห็นด้วยนะคะอ่าประมาณนี้ ต่อมาเรื่องของไพ่การเงินนะคะ คุณได้ไพ่สิบไม้เท้าอ่ะการเงินเดือนนี้ภาระเยอะจริงๆนะคะ ภาระเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็อาจจะมาพร้อมๆกันหลายๆทางนะคะ เตือนไว้ก่อนเลยว่าถ้าเริ่มรู้สึกว่ากับภาระก้อนไหนเนี่ยมันชักจะไม่ไหวแล้วนะคะ หรือว่าภาระจากใครบางคนที่คุณไม่อยากจะแบกต่อไปแล้ว ไม่อยากจะสปอยเขาต่อไปแล้วเนี่ย คุณต้องคุณต้องส่งคืนภาระหน้าที่ให้เขานะอ่าคุณอย่าแบกเขาต่อไปนะ เพราะว่าสุดท้ายถ้าคุณแบกเขาอะตัวคุณเองจะกลายเป็นคนที่ไม่ไหวเองนะคะ ชาวมีนนะคะ ช่วงเดือนนี้เนี่ยคือภาระด้านการเงินคุณสูงมากๆนะคะ แล้วกว่าจะได้เงินได้ทองอะไรมาในเดือนนี้เนี่ยอืมคุณเอาเหงื่อเข้าสู้เอาเหงื่อเข้าแลกเยอะมากจริงๆนะคะ อย่าให้คนอื่นเข้ามาผลาญเงินคุณง่ายๆนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของครอบครัวนะคะภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ High Priestess นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องมึนๆตึงๆกับใครบางคนในบ้านนะ หรือคุณอาจจะรู้สึกได้ว่า เอ๊ะทำไมคนในบ้านในครอบครัวเราเขาทำตัวลับๆล่อๆทำตัวมีความลับกับเราจังว่ามีอะไรทำไมบอกไม่หมดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่จะไปซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถนะคะเออแนะนำว่าเลื่อนออกไปก่อนดีกว่า เพราะว่าคุณอาจจะไปได้ของที่มันเหมือนแบบมันหมกเม็ดข้อบกพร่องนะคะ หรือว่ามันมี defect อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะไปเจอประเภทเซลล์ที่มันบอกกับคุณไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปิดบังนู่นนั่นนี่โน่นนะคะอืมบรรยากาศภายในบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะ อาจจะต้องแบบ เปิดไฟเพิ่มสักนิดนึงนะคะ แล้วก็บริเวณไหนที่มันมี ที่มันมีน้ำน้ำขังน้ำเน่าน้ำเสียเนี่ยก็ล้างบ่อปลานะคะ หรือว่าเปลี่ยนน้ำซะนะคะ บรรยากาศภายในบ้านจะได้ดีขึ้นนะคะ เออสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ สุขภาพจิตไม่ค่อยดี อารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดบ่อยนะคะ เพื่อนฝูงหรือว่าพี่ๆน้องๆนะคะ ดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยรับผิดชอบอะไร หรือว่าไม่ค่อยจะช่วยแบ่งเบาภาระคุณสักเท่าไหร่นักนะคะ คุณมีคนคุณมีคนรอบข้างก็จริง แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาเขาชอบทำตัวแบบเด็กๆอะนะคะ บางคนก็มีพี่มีน้องเนาะแก่แล้วหาเงินได้แล้วเงี้ย แต่ก็กลายมาเป็นโยนภาระต่างๆให้คุณซะอย่างนั้นน่ะนะคะอ่าแต่ว่าบางคนก็จะมีเกณฑ์เรื่องของการได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ไปกับเพื่อนไปไปกับไปกับคนสนิทอะไรเงี้ยได้บ่อยๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ความรักคุณได้ไพ่สองดาบนะคะ ความรักเดือนนี้นะคะสำหรับคนโสด ต่อให้มีคนจะอยากเข้ามาคุยกับคุณ แต่ดูท่าทางคุณจะยังไม่ค่อยอยากคุยกับเขาสักเท่าไหร่นะคะ คุณจะมีกำแพง คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่า คนนี้ไม่ใช่อะไม่อยากคุยอะกลัวคุยไม่รู้เรื่องนะ หรือว่าเข้าไปคุยแล้วอาจจะยอมเปิดใจแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าคุยไปคุยมาแล้วก็รู้สึกเหมือน คุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่ถูกคอนะคะอาจจะแบบพูดจาไม่ถูกหูกันนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของรสนิยมฐานะเรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่มันที่มันไม่แมทช์นะคะศีลมันไม่เสมอนะคะคุณก็เลยแบบอยากจะบล็อกแล้วคุณไม่อยากจะคุยต่อนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่แล้วอาการคล้ายๆกันเลยนะคะไม่คุณก็เขานะเดือนนี้ มันจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายมันจะเกิดความรู้สึกแบบไม่อยากคุยต่อหงุดหงิดรำคาญนะคะอยากบล็อกแล้วหรือบางทีก็แกล้งทำเป็นแบบปิดแจ้งเตือนนะทำเป็นไม่เห็นข้อความทำเป็นไม่ได้ยินแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามไปโยนข้อความไปส่งข้อความไปก็ไม่ตอบหรือบางทีก็มาตอบแบบใกล้ๆใกล้ๆมืดใกล้ๆดึกแล้วกะมาตอบตอนคุณหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยอยากคุยกับคุณสักเท่าไหร่นักนะคะ กับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วนะคะสองดาบเดือนนี้นะคะคุณจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะคุยกันไปอย่างนึงพูดไปอย่างนึงเข้าใจกันไปอีกอย่างนึงหรือว่าบางทีคุณบอกไปอย่างนึงแล้วเอ้ยเธอซื้อไอ้นั่นไอ้นี่กลับมาบ้านด้วยนะเขาก็อาจจะทำเป็นไม่ได้ยินหรือว่าบางทีฟังผ่านๆไม่ตั้งใจฟังนะคะแล้วก็ลืมหรือว่าไปซื้ออย่างอื่นมาแทนอะไรประมาณนี้นะคะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสื่อการสื่อสารเนี่ยจะมีปัญหานะคะ มันไม่ถึงกับทะเลาะกันแรงหรอกเพียงแต่ว่ามันจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะเดือนนี้ก็ห่างๆกันไปหน่อยก็แล้วกันอย่าไปจ้ำจี้จ้ำไชอะไรกันมากนักนะคะ สุขภาพร่างกายนะสุขภาพร่างกายจารย์มองว่าเอ่อ อาจจะเราต้องระวังการเจ็บป่วยกระทันหันได้โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณต้องเดินทางนะคะต้องเดินทางหรืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่างเงี้ยคุณจะป่วยในช่วงนั้นนะ อ่าเพราะว่าเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางได้นะคะหรือว่าอากาศมันเปลี่ยนจริงๆนะคะปุ๊บปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะป่วยนะคะด้วยอากาศที่เปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางนะ ระวังอุบัติเหตุเอาไว้สักหน่อยก็แล้วกันบอกไว้ล่วงหน้านะคะแต่เปอร์เซ็นต์อุบัติเหตุน้อยแต่ยังไงก็ต้องบอกแหละมันพอมีนะอ่า ใครมีรถมีลานะคะไปเช็คศูนย์สักหน่อยนึงเช็คดอกยางสักหน่อยเช็คเบรกสักหน่อยนะระวังจะเกิดอุบัติเหตุนะคะอ่า โอเค ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบอกเลยว่าเดือนนี้ดีมากคุยกับผู้ใหญ่ให้ดีๆนะคะเอาอกเอาใจเขาสักนิดนึงเพราะว่าเดือนนี้ผู้ใหญ่จะให้โชคคุณนะคะจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานได้หมดนะอาจจะมาเป็นโชคในลักษณะที่แบบสมมติว่าเป็นแม่เราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แม่เราอาจจะอยู่ๆก็แบ่งมรดกให้เนาะหรือว่าอายุวันเกิดแม่เราให้โชคอะไรอย่างนี้นะคะเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือว่าลูกค้านะคะอยู่ๆเขาก็อาจจะแบบอ่ะให้รางวัลเราเพิ่มให้เงินให้ค่าแรงขึ้นเงินเดือนให้เราเพิ่มหรือว่าอยู่ๆเขาอาจจะไปแบบอยู่ๆก็ไปหาจ็อบนอกมาช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มมีเงินเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการเปลี่ยนเจ้านายได้ด้วยนะอ่าเจ้านายคนเก่าไปเจ้านายคนใหม่มานะคะ มีแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรื่องของโชคลาภนอกจากได้จากผู้ใหญ่แล้วนะคะเอ่อเพื่อนฝูงนะคะสังคมก็พาโชคพาลาภมาให้ด้วยแต่จะเป็นโชคลาภในลักษณะที่เรียกว่าเหมือนแบบเพื่อนอาจจะพาไปกินเลี้ยงอาจจะพาไปเลี้ยงข้าวอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าเพื่อนอาจจะพาไปปาร์ตี้พาไปเที่ยวสนุกสนุกนะคะไม่ได้เป็นโชคลาภอะไรก้อนใหญ่มากมายอะไรนักนะคะหรือบางทีอีกอีกกรณีหนึ่งนะคุณอาจจะมีเพื่อนนะคะหรือว่าคนสนิทคนใกล้ชิดเนี่ยชวนลงทุนทำกิจการทำอะไรด้วยกันสักอย่างหนึ่งแล้วได้กำไรได้เงินมาแบ่งกันนะคะอ่าโอเค เอ่อเดือนนี้การเงินติดติดขัดขัดหน่อยนะอ่าถามว่ามันพอมีเข้ามาบ้างไหมมันก็พอมีเข้ามานั่นแหละนะคะแต่คุณอาจจะหมุนแล้วอาจจะตึงๆมือหน่อยเพราะว่ารายจ่ายของคุณเนี่ยมันเยอะนะคะเดือนนี้นะถึงได้บอกตั้งแต่ต้นไงว่าก็ รายจ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็นก็อาจจะต้องตัดไปบ้างนะคะหรือว่าใครที่คุณไม่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบแล้วอย่างเงี้ยคุณก็ให้เขาไปเติบโตด้วยตัวของเขาเองไปแบกตัวเองบ้างเหอะนะคะไม่งั้นคุณอาจจะหมุนเงินไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าผู้ใหญ่บางคนลำเอียงกับคุณได้ด้วยนะเดือนนี้เออหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกน้องบริวารนะอาจจะมีปัญหากับคุณเพราะว่าคุณลำเอียงกับเขาได้นะคะระวังมีเรื่องทะเลาะกับเด็กๆบริวารลูกน้องหรือว่ากระทั่งลูกหลานของตัวคุณเองนะคะเขารู้สึกว่าคุณลำเอียงนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวมีนในช่วงเดือนกันยายนสองห้าหกแปดนี้นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอนะคะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย